สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ โดยเราก็จะมีส่วนของเส้นตรงแม่แบบนะครับ ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับที่กำหนดมา โดยการสร้างส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เนี่ยให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ จะทำได้ดังนี้ อย่างแรกนะครับ เราก็จะใช้สันตรงนะครับ หรือว่าไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ วาดส่วนของเส้นตรงเนี่ยให้ยาวพอประมาณนะครับ อ่า เราก็จะวาด ส่วนของเส้นตรง ปึ๊บ ให้ยาวพอประมาณ พอประมาณก็คือ ให้ยาวกว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ที่กำหนดมา แล้วก็จะกำหนดส่วนของเส้นตรงนี้ว่าส่วนของเส้นตรง X Z นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ต่อไปก็คือ วงเวียนนะครับ วงเวียนนะครับ เราก็จะเอามา เอาส่วนที่เป็นปลายแหลมนะครับ จุดไปตรงส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ โดยให้ปลายแหลมเนี่ย จุดที่จุด A แล้วก็ปลายปากกานะครับ อยู่ที่จุด B นะครับ อ่า ได้แล้วครับ อ่า เราก็จะเลื่อนปลายแหลมนะครับ ของวงเวียนเนี่ยให้มาอยู่ที่จุด X แล้วเราก็วาดส่วนของเส้นโค้งนะครับ โอเคครับ แล้วให้ จุดตัดระหว่างส่วนโค้งกับ ส่วนของเส้นตรง X Z นะครับ จุดตัดนี้ให้เป็นจุด Y นะครับ แล้วก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง X Y นะครับ ที่ มีความยาวเนี่ย ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองนะครับ